มาแบบนี้นะครับ อันนี้น่ากลัวกว่านะครับ อันนี้น่ากลัวกว่า กี่คนดีครับ ไม่มีใครเล่นมีแต่คนคุยกัน อันนี้ เล่นแล้วตายแน่ เล่นแล้วตายแน่ ผมไปแล้ว เงี้ยเงี้ยเงี้ย อุ้ย อ้าว อุ้ย ตัดเลย มันไม่ใช่บ้านเหรอ คิดว่ามันเป็นบ้านแล้วนี่กลายเป็นอะไรนั่นเนี่ย เจสันปะเนี่ย แคมป์เนี่ย อุ้ย อ้าว เดินเข้าได้แค่ทางนี้ด้วย เจสัน โอ้ อ้าว ติดอีก เกมสมดุลไม่มี อุ้ย ก็ได้นะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย กดรัวๆเลย ไปยิงสัตว์กัน ยิง ยิงยังไงวะ เขายิงไงวะ ไม่ใช่ยิงตรงนี้ เอาเก็บก่อน หมี ก็บอกหมดนี้เล่นยากชิบหาย กูอยากเล่นแล้ว ยิงสักนัดจะเป็นไรไหม เก็บไว้ดีกว่า อู้อู้ เหมือนมันจะมีบ้านอยู่นะให้หลบนั่นไงบ้านไปหลบบ้าน อะไรตรงนั้นวะ ไปหลบบ้านดีกว่า อ้าวบ้านนี่ไงเขาบอกให้มาหลบบ้านเนี่ยหลบบ้าน นี่ไง ซ่อนชัดเจน ยึดบ้านหลังนี้ อย่ายึดแล้ว เออเฮ้ย อะไร อ้าว กล้องนี่หว่า แล้วจะรู้เรื่องได้ไงครับ จะมืดแล้วเข้าบ้านก่อน ยึดละยึดละ อยู่เนี่ยแหละยึดละ แอบเนี่ยแหละ อะไรอะปิด เนี่ย ปิดไม่ได้ สวยละ ตายแน่ ปิดไม่ได้ <coughs> ทำไมในนี้มันมืดวะ ทำไมด้านนอกมันไม่มืดอ่ะ อืม เพิ่งออกมองเอง ชิบหายแล้วไง ไม่น่าวิ่งมานี่เลย ข้ามเลย กดข้าม กดข้าม เร็วเร็วเร็วกูจะวิ่งกลับบ้าน เฮ้ย กูจะวิ่งกลับบ้าน เขากินบ็อกซี่โคล่าแล้ว อ้าว ค้างเลย พี่จินนี่เกมค้าง <laughs> ทางไหนวะบ้าน บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหนวะ ไม่รู้อ่ะ เดินตามตามกันไปอย่างเดียว โอ้ มีปืนลูกซองทุกคนไม่ใช่หรอ รีบหาบ้านแล้วก็เข้าเลย เต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ได้เหรอ เต็มแล้วไม่ใช่เหรอ มันเต็มแล้วอะ เหลือแค่รู้นั่นแหละ อีกูกลัว ยิงแม่งเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กดนอน เรารอบหน้าก็ได้